กลับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะ เรายังอยู่กันที่ร้าน Fandom Cafe มุมนี้น่ารักมาก ๆ มีน้องต้นไม้มาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะคะ พูดถึงต้นไม้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพงที่จังหวัดตรังค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินนำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมความสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง ในพื้นที่จังหวัดตรังของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นการยกระดับรายได้และอาชีพให้กับคนในชุมชน อีกทั้งยังช่วยรณรงค์ส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนยาง และเกษตรกรอื่นๆ หันมาใช้ปุ๋ยสูตรของกรมพัฒนาที่ดิน
ทางกรมพัฒนาที่ดินก็ได้คิดค้นนวัตกรรมต่างๆ หลายเรื่องของกรมนำมาส่งเสริมให้กับเกษตรกร แล้วก็นำนวัตกรรมตัวนี้มาถ่ายทอดให้กับกลุ่มเครือข่ายของกรมพัฒนาที่ดิน โดยมีหมอดินอาสากับกลุ่มเกษตรกรที่มีความสนใจในการที่จะปรับปรุงดินให้มีคุณภาพส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง ซึ่งการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ในเบื้องต้นเราก็มีสูตรปุ๋ยพระราชทาน การทำปุ๋ยหมักสูตรปุ๋ยพระราชทานของสมเด็จพระเทพ สมเด็จพระกนิษฐานะครับ หลังจากนั้นก็มีการปรับปรุงสูตรให้มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้น โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับ
ด้านนายมนตรีศรียงยศเกษตรกรผู้ปลูกพริก และทำเกษตรกรผสมผสานในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง เป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง
ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ลองหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี่ดูนะครับหนึ่งครับผมการันตีให้แน่นอนว่า คุณประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็เราก็ยินดีที่จะช่วยแนะนำแล้วก็วิธีการใส่ต้นไม้แต่ละชนิดนะครับ ว่าปริมาณเท่าไหร่อย่างเนี้ยครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ผมมั่นใจได้เลยว่าดินนะครับจะร่วนซุยแน่นอนเพราะมีไส้เดือนครับ แต่เคมีไม่มีครับผม
นายสมประสงค์หยงสตานับเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรตัวอย่าง ที่ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดิน
เมื่อก่อนก็ใช้ขี้วัวอยู่ ก็ผลผลิตไม่ค่อยได้ตามที่ควรนะครับ แล้วก็มาตอนนี้มาใช้ปุ๋ยปากอ แล้วก็ผสมกับวัสดุปลูกต่างๆ ก็ได้ผลผลิตดีขึ้นครับ แล้วก็มีพวกไส้เดือนอะไรมาอาศัยอยู่มากครับ
จากความสำเร็จในครั้งนี้ ปัจจุบันโครงการการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดิน ได้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพงของกรมพัฒนาที่ดิน พร้อมกันนี้ยังเตรียมขยายการส่งเสริมไปยังเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อเป็นทางเลือกและทางรอดให้กับเกษตรกรไทยค่ะ